สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดงานอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อคืนผมมานอนที่กระท่อมครับ ฝนตก ก็มีเสียงพ่อใหญ่ร้องครับ ร้องดังมากครับ ร้องทั้งคืนเลยครับ อยู่ในป่าเนี่ยครับ อยู่ในป่า ผมก็เลย จะไปดูครับว่าพ่อใหญ่เป็นอะไรครับ ร้องทั้งคืนเลยครับ ผมไม่ได้หลับได้นอนเลยครับ เมื่อคืนครับ เดี๋ยวไปตามดูรอยกันครับ หลังจากฝนตกครับ 2 วัน ผมไม่ได้มานอนห้างตรงนี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงพ่อใหญ่ครับ เมื่อคืนนี้ครับ ร้องทั้งคืนเลยครับ ไม่รู้เป็นไรครับ เสียงร้อง ผมก็เลยเดินมาดูร่องรอยครับ ก็เห็นเป็นร่องรอยกระทิงนะครับ นี่ครับ ร่องรอยกระทิง ที่มาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ที่เดิม ก็คงจะเป็นกระทิงตัวที่บาดเจ็บนะครับ นี่ครับ ร่องรอยเข้ามา นี่ครับ ร่องรอยมากินต้นปอหูนะครับ ร่องรอยของเมื่อคืนครับ เดี๋ยว ผมจะพาพี่น้องเดินไปดูให้ตลอดสายตรงนี้นะครับว่าจะเจอร่องรอยของพ่อใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าพ่อใหญ่เสียงร้องเมื่อคืนนี้ร้องหนักมากครับ ไม่รู้ว่าลงตรงคูกันช้างแล้วหาทางขึ้นไม่ได้ ด้วยความหิวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ร้องส่งเสียงร้องทั้งคืนเลยครับ เมื่อคืนนี้ครับ นี่ก็คือห้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินสำรวจดูว่าพ่อใหญ่เขาขึ้นลงตรงไหนนะครับ เมื่อคืนนี้เพราะเสียงร้องดังมากครับ ก็มีรอยหมาจิ้งจอกนะครับ รอยหมาจิ้งจอกกับรอยกระทิงครับ ได้เดินผ่านใต้ห้างนะครับ ของผมเมื่อคืนนี้ครับ ก็พาพี่น้อง FC มาชมบรรยากาศนะครับ ก็มีร่องรอยหมาจิ้งจอกนะครับ นี่ครับระหว่าง คูกันช้างนะครับ ก็จะมีรอยพ่อใหญ่ครับ รอยเขา โผล่ออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ตามช่องนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนเสียงร้องอยู่ ระหว่างนี้ครับ เสียงร้องดังมากครับ ทั้งคืนเลยครับ ช่วง ตี 3ตี 4ครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นลงที่ พ่อใหญ่เขาขึ้นลงได้อยู่นะครับร่องนี้ครับ จะเป็น ตรงนี้จะเป็นฝั่ง ด้านทิศเหนือของ กระท่อมป่าอ้อยของผมนะครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็ ยังไม่ ได้ทำ ระบบป้องกันนะครับ ด้านนี้ครับก็เลย ว่าจะคิดว่าจะทำนะครับ ทำเป็นห้างสักห้างหนึ่งครับ ไว้ทำบ่อป้องกันทางด้านนี้นะครับ เพราะว่า พ่อใหญ่เขามาทางด้านนี้บ่อยแล้วครับ เริ่มมาทางนี้บ่อยมากแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นป่ามันนะครับ ที่ ช้างฝูง ได้ลงมาวันนั้นนะครับ24ตัวครับ นี่ครับได้มาลงกินมันแปลงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นบุนะครับ เป็นบุ พ่อใหญ่ก็ จะชอบมารวมตัวกันตรงนี้ครับถ้าเป็นช้างฝูงครับ ถ้าเป็นช้างฝูงก็จะชอบมารวมตัวกันตรงนี้ครับเพื่อ ที่จะหาช่องทางข้าม คูกันช้างนะครับ เข้ามาทางฝั่งด้าน ไร่สวนของชาวบ้านนะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับคือ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นพื้นที่บุกรุกนะครับ เป็นพื้นที่ของชาวบ้านครับ แต่ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นพื้นที่ เขต อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับ ป่าสงวนครับ ตรงนี้ครับเป็นป่าดงดิบครับ มาชมบรรยากาศบ้านป่านะครับ ชุมชนคนหลังเขาครับ บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้ก็เป็น บุนะครับตรงนี้เป็นบุ ที่พ่อใหญ่ชอบ มารวมตัวตรงนี้ด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ วันนั้นที่ช้างฝูงนะครับ 24 ตัวครับ ก็ได้มาขึ้นลงตรงนี้แหละครับ เมื่อคืนเสียงร้องทั้งคืนนะครับ ผมก็เลยสงสัยครับ ก็เลยตามมาดูครับว่ามีร่องรอยของพ่อใหญ่หรือเปล่านะครับ แต่ก็เดินมาจากห้างใหม่ของผมนะครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะกิโลหนึ่งแล้วครับ ก็ยังไม่เห็นร่องรอยของพ่อใหญ่นะครับ ครับ ตรงนั้นก็เป็นเขากระป๊อดนะครับ เขากระป๊อด ถ้าเราเข้าไปป่าละเริงร้อยรูนะครับ เราก็จะผ่านภูเขาลูกนั้นนะครับ เขาเรียกเขากระป๊อดครับ ก็ไม่มีร่องรอยนะครับ ก็มีร่องรอยแมคโคร ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่พ่อใหญ่พยายามที่จะข้ามเข้ามาครับ ก็อาจจะตื่นตกใจครับ เสียงแมคโครครับ นี่ครับ เสียงแมคโครก็เลยไม่ได้ข้ามเข้ามาฝั่งไร่สวนของชาวบ้านนะครับ ก็เลยจะโมโหหิวแล้วครับ ร้องขู่ครับ เดี๋ยวไปสำรวจทางหมู่บ้าน ทางป่ามะม่วงด้วยครับว่ามีร่องรอยของพ่อใหญ่เข้าหรือเปล่าครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ตรงนั้นเป็นเขาฝอยลมครับ เขาฝอยลม เขาฝอยลมจะอยู่ฝั่งด้านทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพา นี่ก็เป็นห้างของอบต.ลินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC ครับ ไปดูห้างของผมครับ อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ อยู่ที่ทุ่งนาของผมนะครับ ตรงนั้นผมมีเรื่องเล่า มีประสบการณ์ เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ กับเจ้ารถเกาะ และเจ้ารถถังครับ วันนั้นผมเจอช้างทีเดียวห้าตัวครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ จะทำเป็นคลิปต่อไปครับ ไปดูห้างของผมฝั่งตะวันออกนะครับ จะเป็นทุ่งนานะครับ ตรงนั้นผมเช่าที่เขาทำครับ 20 ไร่ ทำนาครับ ต้องเฝ้าระวังทั้งสองด้านครับ ถ้าถึงฤดูทำนานะครับ ผมเคย เจอเจ้ารถถังกับเจ้ารถเกราะนะครับ เจอแบบ เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยครับ ทำให้ผมมี บทเรียนครับ แล้วก็ หันมานำเสนอเรื่องของเขา ของสัตว์ป่านะครับ ให้พี่น้อง FC ได้ดูได้เห็นนะครับว่า บุรีรัมย์นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยครับ มีเรื่องแบบนี้ด้วยครับ มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ ที่ทุกคนหลายคนนะครับ ยังไม่รู้ ผืนป่าตรงนี้สวยงามมากครับ เป็นธรรมชาติที่หา ชมได้ยากนะครับ ถ้า พ่อใหญ่เข้ามาแบบนี้นะครับ ผมคงต้อง เฝ้าระวังฝั่งทางทิศเหนือของป่าอ้อยอีกนะครับ คือ ห้าง ต้นอลางคู่นะครับ จะเป็นห้างที่เฝ้าระวัง ป่าอ้อยของผมฝั่ง ทิศใต้นะครับ ก็เลยว่าจะทำห้าง เฝ้าระวังฝั่งทิศเหนืออีกห้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ ระหว่างที่ฝนตกพ่อใหญ่มา บ่อยมากครับ มาทุกคืนครับ มาทั้งคืนเลยครับ ผมก็ไม่ได้ลงไปไล่เพราะว่า ฝนมันตกครับ ต้องเฝ้าระวังอยู่บนกระท่อม ของผมนะครับ ตรงป่าอ้อยครับ ครับ ก็ นี่ก็เป็นร่องรอยของพ่อใหญ่ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง นี่เป็นฝั่งทิศเหนือของ ป่าอ้อยของผมนะครับ ผมก็เลยคิดว่า จะขัดห้าง ฝั่งทิศ เหนือของกระท่อมครับ บนต้นนี้ครับ เป็นต้น จบกใหญ่ครับ ใหญ่มากครับ ยืนอยู่ ตรงข้ามกับทางขึ้นของพ่อใหญ่เลยครับ นะครับ ตรงข้ามกับทางขึ้นของพ่อใหญ่เลยครับ พ่อใหญ่เขาจะขึ้นตรงนี้ครับ แล้วเขาก็จะเดินตามคูกันช้างครับ มุ่งหน้า ไปทางป่าอ้อยของผมนะครับ พอดีถ้านายเขามาเฝ้าระวังช่วยครับ ก็จะให้เขาเฝ้าระวังตรงจุดห้างต้นอลางคู่นะครับ ส่วนผมก็จะมาเฝ้าระวังที่ห้างต้นจบกต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ ก็คงจะทำขัดห้างเร็วๆนี้ครับ ความสูงก็น่าจะได้ประมาณ 12 เมตรเท่ากันครับ กับต้นอลางนะครับ เป็นฝั่งของไร่นานะครับ ของชุมชนนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งป่าดงดิบนะครับ เราจะไม่ไปทำข้างในตรงนี้นะครับ ก็ครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่ครับ พ่อใหญ่ขึ้นมาก็จะเดินมุ่งหน้าไปทางนี้เลยครับ ไปหากระท่อมป่าอ้อยของผมเนี่ยครับ เดินตามคันช้างไปเลยครับ ก็พอดีครับ นายคนเดินป่าเขาก็รับอาสามาเฝ้าระวังผลักดันพ่อใหญ่ช่วยผมครับ ได้เป็นบางวันเป็นบางคืนนะครับ ก็เลยวันไหนที่นายคนเดินป่ามา เราก็จะแยกกันคอยเฝ้าระวังคนละด้านนะครับ ก็จะมีห้างนะครับของชาวบ้านที่ขัดไว้นะครับ ตามทิวเนี่ยครับ ตามทิวคูกันช้างเนี่ยครับ ก็จะมีหลายห้างด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ นี่ก็คือห้างของผู้ช่วยครับ อยู่บนต้นจบกนะครับ อยู่บนต้นจบกครับ ซึ่งก็ไม่ห่างจากป่าอ้อยของผมนะครับ ครับ ยังไงก็ วันนี้ก็ไม่มีร่องรอยของพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปสำรวจดูตามหมู่บ้านดูนะครับ รอบๆหมู่บ้านดูว่าพ่อใหญ่ได้ขึ้นลงทางนั้นหรือเปล่าครับ เพราะว่าได้ยินเสียงประทัดดังเป็นระยะระยะอยู่นะครับ ทางป่ามะม่วงนะครับ ของเมื่อคืน นี่ครับ ก็เป็นร่องรอยของเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนที่ไม่ได้ไปฝั่งป่าอ้อยของผมนะครับ พ่อใหญ่ก็มาทางด้านหลังหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ รอยขึ้นลง นี่ครับร่องรอยของเมื่อคืนครับ หลังจากที่ไม่ได้ไปทางป่าอ้อยผมนะครับ ก็ได้ยินเสียงร้องมากดังมากนะครับ นี่ครับร่องรอยของเมื่อคืนนะครับ นี่ครับ ดูร่องรอยนะครับ ช้างหลายตัวนะครับ ของเมื่อคืนครับ ถึงว่าผมได้ยินเสียงร้อง ดังลั่นป่าเลยครับ นี่ครับ รอยมาพิงตรงนี้ด้วยครับ รอยพ่อใหญ่มาพิงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็รอยมาพิงมาถูตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือร่องลึกของคูกันช้างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มีแมคโครจอดนะครับ ขนาดมีแมคโครจอดอยู่ใกล้ๆนะครับ พ่อใหญ่ก็ยังขึ้นมานะครับ นี่ครับ แมคโครคันนี้น่าจะมาขุดตรงนี้ใหม่ครับ ขุดตรงที่พ่อใหญ่ที่ข้ามได้นะครับ คือตรงต้องมาแก้ครับ ตรงนี้ น่าจะมาขุดตรงนี้ใหม่นะครับ ก็มีตรงนี้ด้วยครับ รอยขึ้นลงนะครับ เข้าป่า ก็น่าจะหลายตัวครับ ดูลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้แมคโครก็ได้มาปิดฝั่งคันกันช้างนะครับ ที่พ่อใหญ่ได้ข้ามขึ้นมาได้นะครับ แมคโครได้เดินปิดไปหลายจุดแล้วนะครับ คอยดูว่าจะกันพ่อใหญ่ได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอติดตามชมคืนนี้ครับ รอลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมจะมาเฝ้าระวังครับ กับพี่น้องในชุมชนในค่ำคืนนี้ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านครับ รอติดตามชมนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ขอบคุณครับ